วันศุกร์หรรษา วันศุกร์พร้อมจัดกันให้แบบจุกๆ Yes sir เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานเมื่อวานนี้นะครับหน้าช่องเมื่อวานนี้วางไปให้สามคู่บวกลบคูณหารยังกำไรและยังสดชื่นกันเหมือนเช่นเคยหน้าช่องวางไว้ให้สามคู่หอมหวานไปถึงสองคู่และก็เสียดายขมปีเพียงคู่เดียวเท่านั้นส่วนแนวทางประจำวันที่วางไปให้ไม่เคยทำให้ผิดหวังยังหวานชื่นละลื่นใจเหมือนเช่นเคยกับตัว เอส วี ไอ พี สิบห้า เค ดีอกดีใจกับสมาชิกทุกๆท่านด้วยดีอกดีใจกับสมาชิกบวกกับพี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเป็นด้วยเมื่อวานนี้หน้าช่องวางไว้ให้สามคู่หอมหวานไปถึงสองคู่อย่าง X Center และก็อเมริกาเดกาลี่เป็นบอลโคลัมเบียครับส่วนคู่ที่ขมปีเสียดายสุดๆเลยคือฟาเมงโกงานหยาบจัดๆเลยเปิดบ้านแพ้กับฟูมิเนเซ่ศูนย์ประตูต่อสองเสียดายตามท้องเรื่องและแนวทางประจำวันตัว เอส วี พี ที่โคตรมั่นใจและโคตรสุดจัดประหลัดบอกอย่างทางเนซิอองแนวบอลอุรุกวัยดิวิชั่นหนึ่งไม่ทำให้ผิดหวังเปิดบ้านชนะมิลามัสห้าประตูต่อหนึ่ง ยังเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่ผลประกอบการเดินทางไปในทิศทางที่บวกจะบวกมากจะบวกน้อยเหมือนที่เบนซ์บอกเลยครับอยู่ที่วันและอยู่ที่ทุนแค่นั้นเองนะครับเมื่อวานนี้อาจจะฉ่ำไม่มากแต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่โอเคและใช้ได้ยังผลประกอบการเดินทางไปในทิศทางที่บวกวันนี้วันศุกร์จำสโลแกนกันได้หรือเปล่าวันศุกร์จัดกันให้แบบจุกๆวันศุกร์หรรษาโปรแกรมฟุตบอลเริ่มกลับมาเข้มข้นคับข้างไปด้วยความน่าสนใจกับการประกบคู่วันนี้คัดสรรคิดวิเคราะห์มาให้แล้วสามคู่จัดหนักๆจัดเน้นๆก่อนที่จะไปรับฟังรับชมบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในหน้าช่องก็ฝากไว้ด้วยใครอยากประสบความสำเร็จแบบ จุกๆฟินๆเปิดใจแล้วตามเข้ามาใครอยากจะผลประกอบการเดินทางไปในทิศทางที่บวกด้วยกันเปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาคำว่าเปิดใจของเบนเทพบอลพี่ๆทุกท่านจะไม่เสียดายจะไม่เสียใจในการเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนเทพบอลในการเปิดใจมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเบนเทพบอลและสิ่งสำคัญเลยพี่ๆจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแนวทางตัวอื่นๆเพิ่มเติมมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้เปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านมีช่องทางเข้าครอบครัวเบนเทพบอลอยู่ครับผมวันนี้ไม่รอช้า วันศุกร์พร้อมจัดกันให้แบบจุกๆ ขอมองที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับผมบุนเดสลีกาเยอรมันวันนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นและคับคั่งไปด้วยความน่าสนใจ ระหว่างบูรุเซียดอร์ทมุนด์วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซังเปาลี ไม่ต้องคิดหนัก ไม่ต้องคิดเยอะ ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดตั้งต้นมามีการปรับไหลขึ้นบวกกับเกรดฟุตบอลแบบนี้ เชียร์บูรุเซียดอร์ทมุนด์ในบ้านสวยจัดๆวันนี้ดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านถล่มซังเปาลีอย่างแน่นอน ด้วยเกรดฟุตบอลภาพรวมโมเมนตัมและอะไรหลาย ๆ อย่าง วันนี้ยังมองว่าเป็นทางบูรุเซียดอร์ทมุนด์ที่โดดเด่นกว่าทางเซาเปาลี แต่ว่ามันเป็นหลังฟีฟ่าเดย์อาจจะมีดูแผ่วพางลงไปบ้าง แต่โดยภาพรวมวันนี้กระแสโมเมนตัมและภาพรวมหลาย ๆ อย่างแฮนดิแคปตั้งต้นที่เปิดมาแล้วหน้าบ้านหน้าบอลแบบนี้ มีการปรับไหลขึ้น สวยจัดๆเชียร์บูรุเซียดอร์ทมุนด์ไม่ทำให้ผิดหวังเป็นฟุตบอลคู่แรกคู่ที่สองขอหยิบยกมองที่ลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้มีอยู่หนึ่งคู่ด้วยกัน คือโมนาโกจ่าฝูงนะปัจจุบันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิวเชียร์โมนาโกสิครับ rate แบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้สวยจัดจัดบวกกับตอนนี้ ผลงานและฟอร์มการเล่นโมนาโกอยู่ในช่วงที่บ้าคลั่งอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าฝักเข้าฝา ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลย บวกกับวันนี้ต้องมาเจอกับลิวซึ่งการที่ลิวออกไปเป็นเกมเยือน ผลงานไม่ดีภาพรวมเกรดฟุตบอล ศักยภาพขุมกำลังนักเตะบวกกับ squad depth ในเชิงลึก ยังไงโมนาโกเล่นในบ้านวันนี้ โอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะลิววันนี้สวยจัดๆเชียร์ไปที่โมนาโก ปิดท้ายคู่ที่สามขอขยับไปที่บอลถ้วย เป็นบอลถ้วยโปรตุเกสครับ ระหว่างปอร์ติโมเนเซ่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งลิสบอน เกรดฟุตบอลคนละอย่าง ถึงโจทย์จะเปิดมาแพง แต่ลิสบอนวันนี้สวยจัดๆเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับลิสบอนวันนี้ออกไปเป็นเกมเยือนต้องบังคับชนะ แล้วบุกไปตบปอร์ติเนเซ่ถึง สาม ประตูค่อยจะเฮเต็มๆ ไม่ใช่งานยากครับ ด้วยเป็นตัวบั๊กของฟุตบอลโปรตุเกสแล้ว แล้ววันนี้เกรดฟุตบอลระหว่างปอร์ติเนเซ่เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอน เกรดฟุตบอลสปอร์ติ้งลิสบอนดีกว่า ภาพรวมโมเมนตัม head to head ที่เจอเจอกัน บวกกับผลงานและฟอร์มการเล่น กระแสภายในที่เบนเจาะลึกลงไป วันนี้เชียร์ลิสบอนไม่ทำให้ผิดหวัง นี่คือ สาม คู่ที่น่าเชียร์ในวันศุกร์จัดกันให้แบบจุกๆบูรุเซียดอร์ทมุนด์โมนาโก สปอร์ติ้งลิสบอน สวยจัดๆครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เพิ่มเติม ตัวอื่นๆที่มากกว่านี้ เพียงแค่พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเปิดใจแล้วก็ตามเข้ามา ปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอลอยู่คำว่าเปิดใจของเบนเทพบอลพี่ๆทุกท่านจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุก มีผู้นำดี มีชัยไปกว่าครึ่ง โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว